สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกผักกาดค่ะอันนี้เป็นดอกผักกาด ผักกวางตุ้งนะกวางตุ้ง บอกชอยนะคะ นั่นแหละภาษาไทยก็อะไรนะ จำไม่ได้สักทีนะห้องกวางตุ้ง ฮ่องกงไต้หวันอะไรทุกอย่างนี่เลย ฮ่องกงไต้หวันฮ่องเต้อะไรประมาณเนี้ยสับสนไปหมดเรียกบอกชอยโอเคนะคะนี่ค่ะพอสปริงมันก็จะเป็นดอกนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันนะคะ สวยๆเลยอ่ะนี่สดๆกำลังน่ากินนะคะ โหน่าเก็บมากเลย ตัดเลย กำลังแบบว่าถูกฝนนะ สดๆสวยเลยอ่ะ วันนี้จะแข็งไปแล้วนะดอกใหญ่ประมาณนี้มันจะเริ่มแข็งแล้วค่ะเพื่อน นี่ ตัดดอกผักกาดไปไว้ไปแช่น้ำไว้กินนะคะไว้ ทำกินนะ ต้มแล้วก็โรยปลาคาโซะนั่นแหละ ง่ายๆนะ อันนี้แบบอวบมากเลยอ่ะอวบมากเลยอ่ะ เพื่อนดูต้นเก่ามันนะเห็นไหมเนี่ยต้นเก่ามันนะ ใบมันจะแบบแก่แล้วอันนี้ก็คือต้นเก่ามัน เนี่ยพอดอกมันออกดอกมาก็จะ นี่ เราก็กินดอกค่ะดอกผักกาดเนาะ มันเอาไปจอแบบคนเหนือแต่การทำไม่เป็นนะ นี่ ก็เรียกจอผักกาดจอใช่ไหม นี่ดอกผักกาดจอนะคะ สวยๆจ้า สวยๆมากเลยอาตาย นี่อวบมากเลยตัดแบบ ขาดชุบนี่ค่ะ ดูข้างในมันนะ นี่ ประมาณนี้กำลังแบบอวบๆกรอบดีเพราะว่าถ้าแก่ไปมันจะ เหนียวนะคะนี่ประมาณนี้โอเคเลยอะ จะเลือกตัดดอกที่แบบว่าใหญ่ๆพอสมควรเล็กๆแบบนี้เราไว้วันหลังเนาะ เอาดอกทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ตัด โอ้โหดู แป๊บเดียวเต็ม อันนี้ก็กอใหญ่อันนี้โอ้โหดอกแก่แล้วอันนี้เร่งรีบตัดไปแล้ว อันนี้เป็นดอกคาบุนะคาบุเดี๋ยวจะ ตัดให้ดู ดอกคาบุต้องถอนมาหมดเลยเนาะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูคาบุค่ะ ข้างในมันจะแบบว่า เป็นแบบฝ่อๆเป็นอย่างเงี้ยเนื้อมันเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ เนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบมันจะไม่อร่อยแล้ว มันไม่กรอบไม่อร่อย หมดความอร่อยแล้วก็จะกิน ใบนะ กินใบนะกินดอกเนี่ยค่ะ อร่อยนะอันเนี้ยรสชาติก็ออกขมหน่อยๆนั่นแหละ เหมือนผักดอกผักกาดทั่วไปนั่นแหละค่ะ ผักกวางตุ้งทั่วไปนั่นแหละนะ แล้วก็ตัดเอาแค่ดอกมัน ตัดเอาแค่ดอกมันนะคะ นี่สดๆเลยเขียวๆเลย นี่จะดอกแบบใหญ่ยาวหน่อยนะมันจะแข็งนะ จะแข็งแล้วค่ะเพื่อน มันจะแข็งแล้วเนาะตรงเนี้ย แล้วก็ออกพอได้แต่ว่ามันจะแข็งหน่อย ต้องตัดตอนอ่อนๆแบบนี้ นี่ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้แหละเนาะเอาแค่พอกินก่อนนะคะเพื่อนเราไป เอาแช่น้ำไว้นะแช่น้ำไว้แล้วก็ลวกไว้ลวกจิ้มลวกกิน นะกับ ซอสถั่วเหลืองนะเพื่อนก็กินง่ายๆบ้านๆสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ได้ค่อยดัดแปลงเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมา ดูผักกาดนะว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันจะออกมาเป็นดอกนะ ออกมาเป็นดอกแล้วก็เราก็จะกินดอกกันค่ะแล้วก็ ปลูกใหม่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะเก็บดอกผักกาดกันจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
นี่นะคะ basic นะคะ โรยผงปลาลวกแล้วก็โรยผงปลา โรยโชยุนะคะซอสถั่วเหลืองแล้วก็ กินค่ะเหมือนบ้านเราก็ ต้มลวกจิ้มน้ำพริกประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะ จะไปลวกจิ้มอย่างอื่นก็ได้ไปแกงก็ได้นะคะตามสะดวกจ้า